ไหลยับเลยอ่ะ อุ้ย มาดอกเดียว 2,400 โอ้โหแล้วไหลไม่หยุดเอาวะเฮ้ย ฉุดไม่อยู่แล้ว อุ้ยจะหมื่นว่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ในเกม Dream of Macau จากค่าย PG อีกเช่นเคยนะครับมาทุน 900 นะ เบ็ดไปสัก 200 ยับยับ อุ๊ย และเข้า scatter เฉยโอ้โหมาแถมอีกตัวด้วยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ยแล้วมาแถมอีกตัวอีกเฮ้ย ไอ้บ้า เข้าเฉยว่ะ โอ้ย มา19หมุนนะครับทุกคน นึกว่าจะไหลต่อลูกเต่ามาแถวแรกมา ลูกเต่ามาแถวแรกมาเก็บตัวคูณไป แต่ผมกำไรมาแล้วนะครับผม900กำไรมา700นะ มากระทุนน้อย 100% อีกหรือเปล่านะ ไหลยับเลยอ่ะ อุ้ย มาดอกเดียว 2,400 โอ้โหแล้วไหลไม่หยุดเอาวะเฮ้ย ฉุดไม่อยู่แล้ว อุ้ยจะหมื่นว่ะ ก็มีใครมีเกมอะไรแตกหนักๆเกมใหม่ๆที่อยากให้น้องโกเล่นนะครับสามารถ ที่จะ พิมพ์บอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ ก็ตามนั้นนะทุกคน ใกล้หนึ่งหมุนสุดท้ายว่าไง ทิ้งทวนหน่อยดิ นี่ ผมลองใช้สูตรสล็อตแล้วแม่งใช้ได้ว่ะ เฮ้ย ใช้ได้จัดอะ สูตรสล็อต มันจะบอกว่าเกมไหนนะครับ แตกดิโอ้ my god เฮ้ยนายจะช็อต feel ตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย กำลังพูดอยู่เลย ถ้าเกมไหนแตกดีมันก็จะบอกนั่นแหละนะสูตรสล็อต ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับน้องโอขอลาไปก่อน